สวัสดีค่ะ อุดมทรัพย์ไรนาสวนผสมค่ะมื้อนี้กุหลาบกำลังบานเนาะค่ะเฮามีกุหลาบอยู่ในสวนประมาณสิบ สิบสี่ต้นสิบสี่กอนะคะผู้ปลูกเพิ่นกับปลูกห่างๆให้กันมื้อนี้เพิ่นกำลังบานถ้าปล่อยทิ้งไว้กับที่บานเหี่ยวถิ่มซื่อๆก็เลยสิมาตัดไปถวายพระเนาะค่ะของเฮาก็มีหลายสีอันนี้มันสีแดงค่ะสีแดงสีชมพูสีขาวค่ะแล้วก็เป็นกุหลาบม่อนนะคะอันนี้ต้นสีแดง สีแดงสีแดง อันนี้ก็สีชมพูแต่เขายังไม่ออกดอก ค่ะมีหลายต้น นี่ก็เป็นกุหลาบมอนนะคะ กุหลาบมอนกำลังเตรียมตัวออกดอก อันนี้สีโอรส สีโอรสอันนี้บานแล้ว ก็ได้มาหนึ่งดอก สีโอรสแล้วก็ สีชมพู ชมพูพันธุ์นี่มันเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ สีชมพูอันนี้เราจะเป็นช่อสวยๆดอก ชมพู ค่ะตัวนั้นก็เป็นกุหลาบม่อนนะคะ ก็มี นี่ก็กำลังแตก ครับ นี่ก็กุหลาบมอน กุหลาบม่อนที่ใดมาเนี่ยค่ะเพิ่นหอมหอมดิ กินแห้ง กินแห้งกินหอม ค่ะ สีขาวกับโรยไปแล้ว นี่ก็หนึ่งต้นนี่ก็หนึ่งต้นนี่ก็กุหลาบมอนเหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้สีขาว สีขาวเพิ่งจะร่วงลงไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราตัดไปถวายพระเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากติดตามด้วยนะคะอุดมทรัพย์ไร่นาสวนผสมค่ะ